น้องกินได้ไหม
มันเผ็ด
เหลือ โอ้
รีกินหมดเวลาไหนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับ ไอ้พวกเนี้ย
ไม่เผ็ดฮะ
นะครับกับสวัสดีท่านตรงท่านนะครับ นี่ช่องมาร์ทีวีนะครับคนวันนี้นะครับ เราจะมาลองกินมาม่าเผ็ดนะครับ แบบตากแดดนะครับ
Okay.
กินแบบร้อนๆนะครับสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับ มาลองดูนะครับว่าไอ้ความเผ็ดของ Ghost Pepper ที่เป็นขนมที่เผ็ดสุดในโลกนะครับ มันจะเผ็ดจริง ๆ หรือเปล่า
Wow.
หรือมันจะไม่เผ็ดหรือมันจะอ่อนแอ หรือเราจะมากินมาม่านะครับ อันนี้คือมาม่าแบบของไทยเรานะครับนิชินนะครับ ซึ่งนิชินอันนี้เป็นนิชินที่แบบราคาถูกประมาณ สิบ บาทนะครับสองห่อสิบ บาท ยี่สิบ แพงไม่แพงเลยครับ แบบอันเนี้ยห้าสิบห้าบาทเลยนะครับคนขนมที่เผ็ดสุดในโลกนะครับคุณ ส่วนอันนี้นะครับ เย็นๆเราเอามากินเพื่อแบบอาคลายดับร้อนบางส่วนนะครับ ถ้าเรากินไม่ไหวนะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ ก่อนอื่นเราเรามาลองขนมที่เผ็ดสุดในโลกอย่าง Ghost Pepper นะครับ อ่าแล้วบนเรามันมีเขียนอยู่นะครับคุณ นี่มันจะมีบอกระดับความเผ็ดแล้วแต่เรานะครับ
Okay.
ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า minute แล้วก็ วินาทีนะครับ minute ก็คือนาทีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่จะบอกว่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีกินหมดเวลาไหนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับ ไอ้พวกเนี้ย นี่ ข้างซองเขียนอยู่นะครับว่า Ghost Pepper นะครับหนึ่งล้านนะครับ ความเผ็ดระดับหนึ่งล้านนะครับ เพราะว่าถ้าพริกไทยนะครับ อืม ก็ข้างกล่องนะครับ เขียนอยู่นะครับ
Okay.
Scoville นะครับ Highest Unit นะครับ for pepper นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอ่า Ghost Pepper นะครับ มีความเผ็ดระดับหนึ่งล้านนะครับ ตรงนี้พริกด้านล่างลงไปนะครับ จะมีพริกนะครับ ระดับที่แบบไม่ถึงแสนนะครับ ส่วนพริกแบบ อย่างพริกบ้านเราอย่างพริกขี้หนูนะครับ ประมาณหลักแสนนะครับ ก็อันนี้หนึ่งล้านนะครับ ไม่รู้จะเผ็ดจริงไหม พลังงานแคลอรี่นะครับ สี่ร้อยหกสิบ แคลอรี่นะครับ ไม่ได้พลังงานสูงอะไรมากนะครับ กล่องนี้มีปริมาณทั้งหมด สี่สิบห้า กรัมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับทุกคนไป ก็ผมจะเริ่มจากให้น้องผมชิมนะครับ มา อ้าว ลองเลยอันวา ลองครับ ลองครับ แผ่นนึงเลย แล้วบอกรสชาติด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นี่เด็กคนนี้กินไม่ แล้วมันจะออกอาการครับ กินไปก่อน
Okay.
จริงๆผมชิมมารอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูอีกรอบนึงครับ กัดเลยทั้งแผ่นเลย เอาเลย What the fuck? ทั้งแผ่นเลย นั่นแหละดี
ไม่เผ็ดฮะ
ฟังก่อนรอ รอออกอาการก่อน
ให้มาให้มาลองยันให้
ตัวน้อยอย่างนี้นะครับ จะกินนะครับ จะรู้ครับว่าเขาจะทนความเผ็ดได้ไหมครับ ลองกินดูนะครับ นี่ครับยายกับน้องนะครับ ลองกินดู รสชาติเป็นไงนะครับ เผ็ดไหมครับออก้า กินไม่แค่จิ๊บมาลองนะครับเออ
Okay.
ลองดูครับนี่ นะครับ ลองดู
กูเจาะ จุดกรอบ ไม่มีรสชาติฮะ
ถ้าถามความเผ็ดนะครับทุกคน
เขากินอีก
ความเผ็ดของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ น้อยเดียวเอง
เอาว่าแบ่งห่างกันนิดเดียว
ไม่ได้เผ็ดจริงๆอย่างที่มันโฆษณาเลย มีท่านผู้ชมนะครับ ความเผ็ดนะครับ ไม่เผ็ดเลยครับ ถ้าเทียบกับมาม่าคูณสองนะครับ เผ็ดกว่าเยอะนะครับ อันนี้เป็นขนมที่เผ็ดสุดอาจจะจริงนะครับ แต่ไม่ได้เผ็ดถ้าเทียบกับมาม่า Ghost Pepper นะครับ ผมว่า Ghost Pepper นั้นที่เป็นมาม่าเผ็ดกว่า อันนี้นะครับกินไปเรื่อยน่าจะเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเราลองกินไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะลองมากินกับความร้อนความเผ็ดนะครับ กับแดดแสงแดดนะครับ หน้าร้อนอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับคน
ส่งหน่อย
ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำมาม่ากันนะครับ นี่น้ำไข่น้ำต้มไข่ เราจะต้มเส้นให้ร้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเส้นมาม่านะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนไป นี่คือไข่ นะครับ ทุกคนไข่ของเรา เดี๋ยวเราเอาไปตอกใส่เป็นไข่ลวก
Two thousand years later.
ครับเดี๋ยวเรามากินมาม่านะครับ กลางแดดกันนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ ก็นี่ครับ ช้อนส้อมนะครับ นะครับทุกคน ช้อน จัดไปนะครับทุกคน สไตล์นะก็ Oh my god นะครับ ไป
มันมันมันไม่
ไข่ ครับ ก็อาจจะเห็นหน้าผมหรือไม่เห็นหน้าผมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราใส่ซอสครับ คือนิชินนะครับ เป็นของไทยนะครับทำมาดีนะครับ นี่ นิชินแบบว่าโอ้โห เฟรมภาพหาย
แล้วบังกล้องไหมล่ะเอาน้องแล้วน้องแล้ว
อ่ะ
ก็
ไม่เผ็ดใช่ไหม
น้องมันร้อน
น้องกินได้ไหม
มันเผ็ด
เหลือ
อืม
น้องกินไข่ไหมล่ะ
ต่อนะครับทุกคนก็คือเรากินกันต่อนะครับ กินกับน้องผมนะครับ ทุกคนก็นี่นะครับ เนี่ยครับ
ร้อนจริงๆจังๆ
นี่ครับแก้มได้นี่ครับ อืม อืม
จิ้มฮะ นี่ฮะแล้วก็
ใส่กับมาม่านะครับ นี่น้องผมนะครับ นี่มาม่า ครับมาม่านะครับ
Okay.
นี่ กินได้เลย กินได้เลย ได้เลย นะครับ อันนี้คือแทบจะหมดแล้วอย่าเหลืออย่างเดียวคือไข่ฟองสุดท้าย โอ้น้ำไหล
โคตรเท่
ครับ ก็บางส่วนของคลิปอาจจะไม่มีในนั้นนะครับ ทุกคนก็ ครับ ทุกคนก็ อืม
ไม่
ฮะ
กินฮะ
ส่วนใน Ghost Pepper นะครับ ที่เป็นขนมนะครับ ก็
ไม่เผ็ดเลยฮะ
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
หืม
อืม
ต้องล้างก่อนอยู่แล้วหรือว่า นี่ฮะแล้วก็
มันเจอมันเจอน้ำแล้วมันนิ่ม
เราไปไหนอะ
ครับเนี่ย ใกล้หมดแล้วนะครับทุกคนนี่
อืมนะ
ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะลองมาอ่าขนม Ghost Pepper นะครับเผ็ดๆนะครับผมบอกเลยนะครับขนมนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เผ็ดเลยนะครับทุกคนก็เด็กยังกินได้นะครับเนี่ยน้องผมยังกินได้เลยนี่ก็กินได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ ลองไปเลือกซื้อกันนะครับมาม่าไหนนะครับรสชาติอร่อยแล้วก็เผ็ดนะครับใครอยากจะลองนะครับก็สั่งซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะครับทุกคน
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง เก้าพัน ซับนะครับคนบ๊ายบายครับทุกคน
Good job.
พูดอยู่แล้วหมดแล้ว Ghost Pepper
หมดยัง
หมดแล้วครับทุกคน